เราวิเคราะห์มาหลายแง่มุมนะครับวันนี้ถึงคิวของบรรดาพรรคเล็กและก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในการเลือกตั้งเมื่อปี 62 กับปี 66 ต่างกันลิบลับมากๆจากบัตรใบเดียว และก็มีสส ที่คิดคะแนนจากบัญชีรายชื่อ แล้วก็มีการปัดเศษขึ้นมาด้วย หลายพรรคบางพรรคได้คะแนน 30,000 40,000 50,000 แค่นั้นเองนะครับแต่รอบนี้แน่นอนแล้วครับว่าภาพแบบนั้นถูกตั้งคำถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้อีกหรือไม่ รอบนี้บัตร2ใบแยกบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์แยกเขต400บวก100ดังนั้นเนี่ย คำนวณแล้วเนี่ย ก็เป็นความจริงที่คะแนนมันสูงมากๆในค่าเฉลี่ยของสสแต่ละคนนะครับนี่เป็นภาพเก่าครับเป็นภาพเก่า คนขวานี่คุณพิเชษฐ์สถิรชวาลนะสมัยอยู่พรรคเล็กก่อนจะเข้าพลังประชารัฐแล้ววันนี้ลาออกนี่หลายๆท่านนั่งเรียงกันไปช่วงแรกๆแต่งตัวคุณเต้มงคลกิจ ช่วงแรกๆเลยครับหลังจากที่ประกาศผลรับรองการเลือกตั้งจากกกต.เมื่อปี62พฤษภาคมได้ จะเอาอย่างไรกันดีจะเดินหน้าต่อไปจับไม้จับมือกันอย่างไรดี หลังจากนั้นก็ผ่านพ้นเวลาไปเรื่อยๆ พลิกข้างเปลี่ยนขั้วบ้างยุบพรรคบ้าง เข้าสู่พรรคใหญ่บ้าง เรียกว่า4ปีที่ผ่านมาเนี่ยฝุ่นตลบไม่น้อยนะครับ ท่านผู้ชม ผมย้อนกลับไปให้ดูนิดหนึ่งว่าทำไมมันถึงสำคัญครับ ในช่วงเวลาของการเลือกตั้งเมื่อ 24 มีนาปี 62 จำนวนพรรคทั้งหมดมี 27 พรรคครับ ประมาณ 27 ด้วยกันนะทีนี้อยากให้ดูพรรคเล็กๆแบบนี้เนี่ยที่เห็นทั้งหมดเลยเนี่ยผมคัดมาให้ประมาณ 11 พรรคได้ สั้นๆนะครับ มีทั้งพรรค รักผืนป่าประเทศไทย2ที่นั่งพลังปวงชนไทยพลังชาติไทยประชาภิวัฒน์ไทยศรีวิไลไทยรักพลังไทยรักไทยครูไทยเพื่อประชาชนอย่างละ1ที่ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็1ที่เช่นเดียวกันครับพรรคประชานิยมประชาธรรมไทยประชาชนปฏิรูปของคุณไพบูลย์แล้วยุบพรรคไปรวมพลังประชารัฐ พรรคพลเมืองไทยประชาธิปไตยใหม่พลังธรรมใหม่คุณหมอระวีมาชมาดลและก็พรรคไทยรักธรรม ทั้งหมดเนี้ย ที่นั่งเดียวเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะครับ คำถามคือว่าณวันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆมี2บุคคล2พรรคที่เราเห็นผ่านสื่อและประกาศจุดยืนชัดเจนว่าไปต่อแน่ๆ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวรอดูความชัดเจนต่อคำถามคือเหตุใดถึงมั่นใจในการจะไปต่อทั้งที่รู้ว่าหนทางมันก็ค่อนข้างยากกับการกวาดคะแนนนะครับอย่างน้อย2คน2พรรคที่ตัดสินใจไปต่อแล้วนะวันนี้1คือ คุณหมอระวีมาชมาดล และอีกหนึ่งก็คือคุณเต้มงคลกิจสุขสินธรานนท์ นี่ครับทั้งสองคน คุณหมอระวีพรรคพลังธรรมใหม่ คุณเต้มงคลกิจพรรคไทยศรีวิไล ที่ชัดๆเนี่ย มี2พรรคแต่มีมากกว่านี้นะครับแต่ว่ายิบย่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน คำถามคืออะไรที่ทำให้มั่นใจในการเดินต่อไป เพราะถ้าเราไปส่องย้อนกลับไปดูคะแนนเมื่อการเลือกตั้งปี62เนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นถึงจุดแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ พรรคไทยศรีวิไลคุณเต้มงคลกิจได้มา 64,121 คะแนน นี่นะครับสสหนึ่งเดียว พรรคคุณหมอระวีคือพลังธรรมใหม่ 35,533 คะแนน หลังจากสูตรคำนวณของกกต.นี่แหละครับ บัตรใบเดียวปี 62 ทำให้พรรคใหญ่ไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์แต่รอบนี้บัตร2ใบคำนวณคร่าวๆไปแล้วนี่นะครับหาสัดส่วนที่เขียนเอาไว้ในพรบเลือกตั้งสส คำนวณเสร็จเรียบร้อยประมาณกลมๆครับไม่เสียเวลามาก ขั้นต้นเนี่ยประมาณ 3.4 ถึง 3.5 แสน ต่อสส1คนครับ คูณ 10 เท่า ของคุณหมอระวี 35,000 คูณ 10 เท่าเป็น 300,000 กว่า เมื่อวัน2วันที่ผ่านมา ผมมีโอกาสไปสอบถามคุณหมอระวี ในรายการปิดไมค์ถามของเรานะครับจันทร์พุธศุกร์ 3 ทุ่มโซเชียลมีเดีย PPTV เนี่ยนะ ยอมรับ ว่าตกใจกับยุทธศาสตร์ที่คุณหมอระวีจะเดินหน้าต่อและดูเหมือนพรรคเล็กเนี่ยอาจจะมีการปรึกษาซะด้วยซ้ำนะครับ คุณหมอบอกว่า เอาเงินน้อยไปสู้เงินมากและขายนโยบายเป็นหลัก มีสัก 4-5 นโยบายหลักๆที่เป็นนโยบายหลักๆแต่ไม่มีเวลาพูดถึงแต่มีเรื่องหนึ่งผมแปลกใจมาก คุณหมอระวีบอกว่าจะใช้การหาเสียงด้วยการใช้นโยบายประกาศให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทย แบบนี้และบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญแบบนั้นด้วยเนี่ยนะครับแนวโน้มน่าจะไปถึงขนาดนั้นเนี่ยผมก็ถามแล้วไงแล้วมันแปลกอะไรกับข้อเสนอแบบนี้ที่เคยมีมา คุณหมอระวีบอกว่า เมื่อตั้งเป้าหาเสียงแบบนี้ จะไม่ใช้การหาเสียงแต่คือการหาคะแนนครับไอ้ผมก็ถามต่อแล้วหาเสียงหาคะแนนมันต่างกันยังไงอ่ะ บอกว่าหาเสียงเนี่ยคงสู้ไม่ได้หรอกแต่ถ้าหาคะแนนเขามีกลุ่มแยกเฉพาะอยู่ ฟังแล้วก็น่าขบคิดเหมือนกันด้วยทีนี้ยุทธศาสตร์เป็นอย่างไรลองฟังจากคุณหมอระวีในเบื้องต้นก่อนว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
นโยบายข้อที่สองเราก็คือว่า พุทธศาสนาต้องเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วประเทศไทยต้องเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลก
ครับ
ประชาชนคนไทย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นับถือพุทธครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนโยบายนี้เราได้มีการไป survey ทั่วประเทศ เราไม่ใช่นั่งเทียนทำ
ครับ
เราไป survey
ครับ
เราไปพบกับพระเจ้าอาวาสไปพบกับมัคคทายกต่างๆ300 แห่งทั่วประเทศ
นี่คือข้อที่2
ใช่ครับ
อีกสักข้อหนึ่งสั้นๆโอ้โห
75% เลือกเราครับ เลือก นโยบายนี้และพร้อมจะหนุนเรา
คือ โอเคอ่ะข้อ 3มาข้อ3
เห็นไหม วัดมี 40,000 วัดนะครับ วัดหนึ่ง10 เสียงก็กี่แสนแล้วครับ
<laughs> เจาะกลุ่มพุทธศาสนิกชน
ถูกต้อง ทำไมเราใช้ระบบจัดตั้งของเรา เราไม่ต้องปราศัยใหญ่เราไม่ต้องไปจ้างคนมาเป็นหมื่นเป็น 5,000 เราไม่ทำไม่ต้องมีปราศัยใหญ่ตามตลาดนัดไม่ทำ
เฮ้ย
เจาะหาคะแนนอย่างเดียว
ไปตามวัดมาเนี่ย
ก็ไปหมด ทุกวัดเราไปหมด ถ้าเล่นกีฬาแบบเดียวนะครับ
ผมก็ยอมรับนะครับท่านผู้ชม มันก็เป็นยุทธวิธีที่น่าขบคิดเหมือนกันนะตามหลักการเนี่ย สู้พรรคใหญ่ๆไม่ได้หรอกครับเดินตระเวนหาเสียงทั่วประเทศเนี่ยแกบอกแกส่งว่าที่ผู้สมัคร3คนเท่านั้นทั่วประเทศนะ และให้ไปหาเสียงว่าขอให้เลือกปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคพลังธรรมใหม่ ปรากฏว่าผมเอาข้อมูลชุดนี้นั่งขบคิดอยู่สักพักใหญ่ วันนี้เลยไปที่วัดสวนแก้วของพระพยอมกัลยาโนมาครับ ชวนพระพยอมท่านให้ข้อมูลท่านก็กรุณาให้ข้อมูลที่น่าสนใจ บอกท่านผู้ชมว่าไม่ได้เตรียมอะไรกับพระพยอมท่านเลยนะครับไปถึงตั้งกล้องปุ๊บคุยเลย ถามพระพยอมท่านไปว่าหลวงพ่อครับ ช่วงที่ผ่านมา2 เดือนนี้เนี่ย มีนักการเมืองมาหาเสียงหรือยัง หรือมีนัยยะว่ามีการหาเสียงหรือยังและพรรคใหญ่หรือพรรคเล็กลองฟังพระพยอมท่านเล่าให้ฟังดูครับ
ไม่ใช่
หลวงพ่อที่วัดมี นักการเมืองมาหาเสียงบ้างยังครับ
มีสัก 4-5 พรรคได้
4-5 พรรค พรรคใหญ่พรรคเล็กครับหลวงพ่อ
แต่เป็นพรร คเล็ก
พรรคเล็กเลยฮะ
พรรคแค่คนที่ไม่ค่อยรู้จักชื่อ
เวลาเขามาเขาทำยังไงหลวงพ่อครับ
เขาก็มาเสนอตัวว่าตั้งพรรคทำงี้อย่างนี้ นโยบาย มีพรรคหนึ่งแปลกว่าจะเอาแต่เด็กๆอ่ะ คนแก่ไม่เอา
เหลือ
จะคัดแต่เด็กๆวัยรุ่น
หมายถึงพาเด็กๆเข้ามาในวัดนี้เหรอหลวงพ่อหรือว่าไงฮะ
ไม่ใช่ เขาอ่ะพรรคเขาเนี่ยจะไม่รับคนแก่
อ๋อ
ประเภทเขี้ยวลากดินอะไรพวกนี้ไม่เอา
ครับ
เขาจะเอาแต่คนรุ่นใหม่อ่ะ
เลยครับ
รุ่นใหม่ที่เด็กมาก
หลวงพ่อเวลาเข้ามาเขาเข้ามาพูดตรงไปตรงมาเลยไหมว่าหรือว่าเขามาอ้อมๆอ้อมๆครับหลวงพ่อ
ไม่ตรงมาตรงเลยค่ะ
เขาบอกว่าอะไรครับหลวงพ่อ
เขาบอกผมมาขอสมัครขอช่วยหลวงพ่อช่วย ให้ศีลให้พรก็จะเน้นเขาไม่จะเน้นว่าหลวงพ่อช่วยหาเสียงให้หน่อย
ครับครับ
เขาบอกหลวงพ่อช่วยให้ศีลให้พรให้ผมทำงานพรรคการเมืองได้สำเร็จหน่อยอะไร
อ๋อใช้แนวให้ศีลให้พรให้ศีลให้พรแต่เราประเมินได้
ใช่ศีลให้พร ใช่
ว่านัยยะคืออะไร
ก็มีการฝาก ไอ้ใบโบชัวอะไรเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ นั่นครับหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่ามาแล้วครับ 3-4 พรรคมาแล้ว 3-4 พรรคทีนี้อยากกางให้เห็นว่า ยุทธศาสตร์ในความเป็นไปได้เนี่ย เดี๋ยวค่อยรู้เดี๋ยวค่อยดูกันว่ามันยากขนาดไหนท่านผู้ชมผมกางตัวเลขให้เห็นจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับเอาละตัวเลขนะล่าสุดปี 66 เนี่ยเรามีวัดทั่วประเทศไทยผมตัดพระอารามหลวงออกไปทั้งหมดนะครับเรามีวัดอยู่ประมาณ 43,394 วัด มหานิกาย 38,844 วัดธรรมยุต 4,511 วัดจีนนิกาย 16 วัดและก็อนัมนิกาย 24 วัด 40,000 กว่ากลมๆผมคำนวณถ้าคุณหมอระวีคิดแบบนั้นจริงๆเนี่ยนะครับ แล้วอยากจะได้วัดละ 5 คนซึ่งพระสงฆ์ท่านลงคะแนนไม่ได้นะแต่หมายถึงโยมญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยถ้า 5 คะแนน 40,000 กว่าวัดคูณ 5 คะแนนก็216,790 คะแนนนะ สมมติว่าถ้าได้สัก 10 คะแนนต่อวัด ก็รวมเป็น 433,940 คะแนน น่าสนใจน่าสนใจแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าผมหยิบข้อมูลชุดนี้ ไปถามพระพยอมท่านว่า ยุคสมัยในการหาเสียงจริงๆเนี่ยอยู่คู่กับวัดมานานแล้วนะครับ บรรดาการนักการเมืองเนี่ยอยู่คู่กับวัดไทยมานานแล้ว อยู่คู่อย่างไรทำไมหลวงพ่อพระชั้นผู้ใหญ่ถึงมีอิทธิพลทางความคิดลองฟังพระพยอมท่านดูอีกรอบครับ
เมื่อก่อนนะ รุ่นสมัยคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
มาวัด 2-3 เที่ยว
มาที่นี่
มาที่นี่
โอ้
2 เที่ยว
ครับ
แล้วก็มีพรรคประชาธิปัตย์นะก็คุณประกอบสังโตเดี๋ยวนี้ก็เสียชีวิต ก็ ส่วนใหญ่ พรรคใหม่ๆที่ใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ ยังไม่มีมาเลย ไม่มีมา
ยุคสมัยเปลี่ยนไป
ทุกหมายเปลี่ยนไป
กลายเป็นพรรคเล็กแทน
เพชรเหล็กแทน สมัยก่อนพรรคใหญ่มา
หมายความพรรคใหญ่มา อิทธิพลทางความคิดของพระภิกษุชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมีต่อการตัดสินใจเยอะขนาดไหนหลวงพ่อ
มันมีอาจจะมีท่านมีสัก2 กลุ่มหรือ3 กลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งนี้ไม่แตะเลย ถ้าแนวทางหลวงพ่อพุทธทาสล้วนๆนี่นะ
ครับ
จะไม่แตะ
ครับ
ไม่ยุ่ง อีกพวกหนึ่งเนี่ยแทบอยากจะกระโดดขึ้นเวทีร่วมด้วย พวกนี้นะ
ครับ
อีกพวกหนึ่งดูว่าพรรคไหนน่าจะ ยก พวกไหนน่าจะตำหนิ หรือว่าไม่ควรยุ่ง
ครับ
มันจะมี3 กลุ่มเนี่ย เชียร์สุดขีด แล้วก็ไม่เอาไม่สนใจไม่เอาเลยแล้วก็ชมข้างไม่ชมข้าง
ไม่เอาเลย ชมข้างไม่ชมข้าง ท่านผู้ชมมองเห็นนะครับมุมของฝ่ายการเมืองมุมคุณหมอระวีมุมหลวงพ่อพยอมท่านก็ชี้เห็นว่าแท้จริงเป็นอย่างไรความเป็นจริงด้วย ไม่ได้ดับความฝันหรือดับความหวังนะครับเพราะว่าวัดกับการเมืองก็อยู่คู่กันมาหมายถึงว่า ประชาชนทั่วไปก็คือนักการเมืองเนี่ยแหละครับ นักการเมืองก็คือประชาชนนั่นแหละครับทีนี้ในมุมของนักวิชาการเนี่ยวันก่อนผมไปหาอาจารย์สุขุมมา มันปฏิเสธไม่ได้ประวัติศาสตร์การเมืองไทยนักการเมืองไทยอยู่คู่กับวัด และ ไม่ใช่มีเพียงแค่พรรคเดียวที่จะไปแย่งชิงคะแนนได้เพราะว่าจริงๆวัดอยู่คู่กับบ้านใหญ่มาแล้วจริงหรือไม่ฟังอาจารย์สุขุมนนท์สกุลครับ เขาอยากจะแย่งชิงคะแนนเสียงสัก 4-5 คนจากแต่ละวัดเนี่ยอาจารย์มองเป็นไปได้ไหม
ยาก
ยังไงเพราะอะไร
เพราะวัดมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านใหญ่ไปแล้ว
นานหรือยังอาจารย์ในการเมืองไทยมันนานหรือยังฮะ
นานมาแล้ว
เป็นเรื่องปกติ
ขอโทษนะครับ หลายคนได้เป็นสสเพราะ หลวงพ่อนี่แหละ <laughs> ไอ้ผมน้ำมนต์เนี่ย
เหรอ โมเดลก็เป็นยังไงอาจารย์โมเดลก็เป็นยังไง
อะไรนะ ไปเลือกใครล่ะ
เออ
พวกเราลูกนั่นนะเนี่ย
เออ
โซ่หลวงพ่อผมหัวเองนะ
อ๋ออาจารย์แสดงว่าวัดหรือกระทั่งพระท่านก็มีอิทธิพลสำคัญอย่างนี้เหรออาจารย์
คือผู้มีอิทธิพลสูงสุดในหมู่บ้านมีกำนันมีพระสูงกว่านะผมว่า
อือหือ
เจ้าอาวาสนี่สูงกว่านะ
อืม
พระครูทั้งหลายพระที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คนนับถือกันเนี่ย
ครับ
มีอิทธิพลมากกว่า ผู้ว่าอีกมั้ย
เพราะว่าอยู่ในความรู้สึก
ความศรัทธา
ความโอ้โห
ความศรัทธา
แสดงว่าบ้านใหญ่เลยเข้าหา
บ้านใหญ่ไม่ครบวัดไม่ได้ หน้ากันได้อยู่เนี่ย
นั่นแหละครับนี่คือมุมนักวิชาการอาจารย์สุขุมก็พูดกันตรงไปตรงมาว่า
สงครามหลายครั้ง
ตามวัดก็มีบ้านใหญ่เข้าหาอยู่แล้วหมายถึงว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาโยมอุปถากบ้างทำนุบำรุงมันเป็นเรื่องปกติในสังคมไทยดังนั้น ข้อสรุปคือ เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะได้คะแนนจริงไหมและเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับ